เล่าลูกหลานฟัง พระสมเด็จวัดระฆังทีเด็ด ที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง คือผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆมีที่เดียวในพระสมเด็จวัดระฆังยังไม่มีใครพูดเซียนพูดน้อย เห็นยากมีไม่มาก ถ้ามีถือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆนี่ ทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขอบข้างเนี่ยเป็นร่องรอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น เนี่ยพื้นผิว ดูถ่ายยากที่สุด เป็นการถ่ายยากที่สุด เนี่ย เป็นการเห็นยากเห็นยากที่สุดแล้วก็ถ่ายยากที่สุดที่จะให้เห็นรอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น เหมือนผิวคนแก่ๆนี่จะถ่ายให้เพื่อนๆดู เป็นทีเด็ด เป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ผมรับรองว่ายัง ไม่มีใคร พูด ยังไม่มีใครพูดยังไม่มีใครเห็นยังไม่มีใครให้ดู เพราะว่าหาดูยาก แล้วก็มีไม่มาก มีน้อย เนี่ยดูยาก หายากดูยากที่สุดทำยาก จะเห็น พื้นผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น คล้ายๆผิวคนแก่ๆมีแน่มีที่เดียวในพระสมเด็จวัดระฆัง ผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น ถือเป็นทีเด็ดถือเป็นทีเด็ดไปเลยในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย พิมพ์ใหญ่พระประธานเกศปลีเนี่ย จะให้ท่านได้เห็น พื้นผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น เป็นการที่เห็นยากที่สุดดูยาก นี่พยายามทำให้ เพื่อนๆได้เห็น เนี่ยเพื่อนๆดูดีๆนะครับ เนี่ยคือรอยเหี่ยวย่นที่ท่านบรมครูยุคเก่าๆเนี่ย ที่บรมครูยุคเก่าๆท่านจะ เล่า ต่อๆกันมาเนี่ยรอยเนี่ยขอบข้าง รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น เป็นเส้นโค้งวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไฟกันไปไฟกันมา เนี่ยคล้ายๆทางน้ำเนี่ย นี่ถือเป็นทีเด็ด เป็นทีเด็ดและเป็นจุดเด็ดขาดมีเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังเท่านั้น วัดอื่นๆไม่มีพระเกจิไม่มีพระทิมเทียมไม่ต้องพูดถึง นี่คือเป็นทีเด็ด ขอให้เพื่อนๆดูดีๆนะครับเป็นทีเด็ด นี่เป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเป็นสิ่งที่ถ่ายยากที่สุด รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆเนี่ยผมจะให้ดูทีเด็ด ทีเด็ดในพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังเปิดกันให้หมดครับ มีเท่าไหร่เราเปิดกันให้หมด ความจริงเราต้องเปิด ไม่ได้มีมาก หายากที่สุด เนี่ยแล้วก็แสดงน้อยที่สุดคือผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น พื้นผิว ในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยแม้แต่การถ่ายรูปยังยากที่สุด เนี่ยขอให้เพื่อนเพื่อนพิจารณาดูนะ เนี่ย รอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเนี่ยเป็นเส้น วิ่งประสานวิ่งไฟกันไปไฟกันมาเนี่ย คล้ายๆทางน้ำที่ท่านครูบอกคล้ายๆทางน้ำเนี่ยบนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย มีเฉพาะวัดระฆังเท่านั้นเองอันนี้พื้นทีเด็ดที่เด็ดที่เด็ดขาดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายค่อยหาวิธีถ่าย ให้ดู เอาไว้ชัดที่สุดในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยให้เพื่อนๆได้เห็น ให้เพื่อนๆได้เห็นรอยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น เหมือนผิวคนแก่ๆนี่ ค่อยๆถ่าย ค่อยๆทำไฟ เนี่ยให้เพื่อนเห็นได้ชัดที่สุด ผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น คล้ายๆผิวคนแก่ๆนี่ พยายามให้เพื่อนๆได้เห็น เนี่ยเป็นทีเด็ดเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ เซียนพูดน้อย เนี่ยแล้วเกิด ไม่ได้เกิดทุกองค์นะไม่ได้เกิดทุกองค์ในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ย หาดูยาก พยายามจะทำให้เห็น นี่พื้นเหี่ยวย่นย่นอ่ะถ้าเอาเพื่อนเพื่อนดูดีๆเนี่ยเป็นทีเด็ดเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นทีเด็ด เนี่ยเส้นวิ่งไฟกันไปไฟกันมาคล้ายๆทางน้ำ เนี่ยบริเวณขอบนี้ก็เหี่ยวเหี่ยวย่นย่น เนี่ยที่ท่านครูยุคเก่าๆท่านจะพูดเลย วัดระฆังผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวหนังคนแก่ๆนี่คือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำไฟ ถ่ายให้เพื่อนๆดู ให้ดูทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง แยกเสร็จเด็ดขาดพระสมเด็จวัดระฆัง ที่กล้าพูดเสียงดังๆว่าพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุดคือยากทำเทียม ขอโชคดี